สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอให้เป็นปีเฮงๆรวยๆของชาวทือเมทุกคนนะคะ เอาละค่ะ กลับเข้ามาเรื่องของเรากันดีกว่าเนาะ กลับมาสู่วันเขาดาววันเปิดตัวอัลบั้มแรกของน้องๆค่ะ อัลบั้มเต็มอัลบั้มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เพลงด้วยกันนะคะ มีเพลงใหม่ สาม เพลงนะคะ แล้วก็เพลงเดิมนะคะ ทั้งหมด สาม chapter ก็เป็น หก เพลงนะคะ แล้วก็มี สอง เวอร์ชันใหม่นะคะ ที่มาทำดนตรีใหม่ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะพามาเจาะลึกนะคะ ทั้ง สาม เพลงใหม่นี้นะคะ เพลงแรกนะคะ ชื่อเพลง My Treasure นะคะ เป็นเพลงไตเติ้ลนะคะ ของอัลบั้มอัลบั้มนี้ค่ะ ในเพลงนี้ก็จะมีพี่ซอก โยชิ แล้วก็ฮารุโตะนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อร้องนะคะ เพลงที่สองนะคะ ที่เป็นเพลงใหม่ในอัลบั้มนี้ก็คือเพลง Be With Me นะคะ เพลงนี้ก็ได้พี่ซอก โยชิ แล้วก็ฮารุโตะมาแต่งเนื้อร้องเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ ที่เป็นเพลงใหม่ในอัลบั้มนี้ ก็คือเพลง Slow Motion นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงนี้ก็มีพี่ซอกแล้วก็ฮารุโตะนะคะ ช่วยกันแต่งเนื้อร้อง และโยชินะคะ เป็นคนแรปในเพลงนี้ค่ะ มีความรู้สึกเหมือนทีมงานนะคะ อยากจะให้เขียนเนื้อร้องเนื้อแรปเป็นสไตล์ของน้องๆเองนะคะ เพราะสังเกตเห็นจะมีรายชื่อของแรปเปอร์ทั้งสามคนนะคะ มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ มีสองเพลงนะคะ ที่ทำดนตรีใหม่ขึ้นมา ก็คือเพลง I Love You นะคะ เวอร์ชันเปียโนค่ะ แล้วก็เพลงอึมนะคะ เวอร์ชันร็อกนั่นเองค่ะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ